โอเค วันนี้เราอยู่กันใน Steal and Loot กันเนี่ย ก็เกมนี้เป็นเกมแนว Thief Simulator แหละเอาง่ายๆ ก็มี skill skill ผมก็น่าจะอัพหมดแล้ว เออ ใช่ อัพหมดแล้ว แล้วก็มีการเขาเรียกว่ายังไงนะ ซื้อขายซื้อพวกอุปกรณ์อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ในการทำในปล้น จริงๆเนี่ย เกมเนี้ยมันอัปเดตมาพัฒนามาไกลมากแล้วนะ เอาจริงๆ คือเนี่ยมันมี mission เนี่ย คือทำ heist ได้ แต่ว่ามันได้เงินแค่พันสองอ่ะ ผมก็เลยคิดว่ามันไม่น่าคุ้มเท่าไหร่ ก็เลยอ่ะ เดี๋ยวมันคุ้มแหละ แต่ว่ามันช่วง end game แล้วไง เดี๋ยวเราไปโชว์ gameplay กันสักนิดหน่อยเลยก่อนนะ เกมโจรนะ เอาง่ายๆ คือแบบ พูดยากอะ พูดไม่ยากหรอก ทำมันน่าจะง่ายกว่า คือนี่คือช่วง end game แล้ว คือไม่มีเนื้อหาเกมอะไรอีกแล้ว คือของตันทุกอย่าง โอ้ แล้วเอารถนี้มาด้วยนะปัญหาเนี่ย เวรแล้ว ก็แล้วมันกระตุกอะไรเนี่ย ตอนนี้ไม่กระตุกนะอ๋อ ไม่ครับ ไม่ครับ โอ้ อะไรกระตุกอะไรวะเนี่ย ก็เป็น low quality ดิ อะไรใช่ไหม โอเค ล็อก คือเกมมันก็เล่นง่ายๆนะครับ ถ้าใครที่บอกว่าเล่นได้อะ บายนานวัก โอเค รหัส เก้าศูนย์หนึ่งสาม โอเค คือมันก็ทำอะไรได้หลายอย่างแหละ เก้า เอ้ย ไม่ใช่ เก้าศูนย์หนึ่งสาม โอเค คือแทนที่จะให้ปุ่ม ปุ่ม ปุ่มขโมยอยู่ตรงเนี้ย มันไม่ทำเว้ย อะไร หูฟัง โทรศัพท์ เฮ้ย no โทรศัพท์ โอเค เค ที วี เครื่องหนึ่ง เดี๋ยวลดไป เฮ้ย คีย์บอร์ด โอเค โอ้ย ถ้าเป็นไอ้นั้นนะ ถ้าเป็นรถตู้นะ สบายแล้วเนี่ย เอ่อ ไม่มีอะไรฮะ ไม่มีอะไร แค่ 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 แค่ไม่หยิบของก็เฉยๆ ไม่มีอะไรมาก โคตรน่าเสียดายเลยคือตรงที่แบบว่าแม่ง เก็บของได้น้อยนี่แหละเพราะว่าเอารถยนต์มาไง เจมาพอดีเลย คือเกมเนี้ยมันจะอารมณ์คล้ายๆกับ Thief Simulator ทุกอย่างเลยคือ มีระบบกลางวันกลางคืนแต่ว่า เรื่องบอทอะไรพวกนี้ก็ไม่ค่อยเข้มงวดสักเท่าไหร่ หรือว่าปล้นรถคันนี้ดีวะแต่ก็ไม่โอ้ เอาติด เอาติดติดเหรอเอาเฮ้ย เฮโย อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ โอ้โหจบแล้วอย่างนี้ ไม่ต้องสงสัยเลยรถไปช่วยรถไหม ช่วยรถไหมเออ ไม่เอาไม่ได้ไปเดินไปเอาก็ได้นะนะ อืม บ้านหลังไหนต่อดีเฮ้ยหลังนี้ก็โอเคแล้วนะไม่ค่อยมีคนอยู่ด้วย โอเคเปิด เฮ้ยนั่นมันกีตาร์ ขโมยมา เฮ้ยไม่ใช่ วันเนี้ยขโมยได้สองอย่างเลย ของดี ของดีผมบอกเลยของดี เฮ้ยอยาอยาโอเค เนี่ยไปดีกว่าถ้าอย่างนั้น รถติดอย่างนั้นแล้วคือแบบ ไม่น่าได้แล้วแหละ สงสัยอะไรนักหนาเนี่ยเอ้ยคุณกำลังเดินไปแล้ว อ่ะแล้วก็เนี่ยพอพอจบ พอกลับมาที่บ้านเนี่ยกลับมาที่ safe house เนี่ยก็จะได้แบบว่า ก็ได้พวกของพวก อี เอ็กซ์ พี อะไรนะพวก อี เอ็กซ์ พี ก็ไปอัพพวก skill point ได้ ซึ่งเอาจริงๆนะ skill point เนี่ยแม่ง มีก็ประมาณเนี้ยคือมีโดรนมีนู่นมีนี่แค่นั้นนะมันไม่มีอะไรเลย แล้วก็เวลาขายเนี่ยก็จะขายแบบนี้ ขายขายแบบนี้ฮะ ของทั้งหมดที่เราขโมยได้นะเราจะมาขายตรงนี้นะ แปดสิบห้าโอเคแต่คุ้มอยู่ เนี่ยมันก็จะประมาณเนี้ยคือทำให้ได้อะไรนะ เอ่อขโมยเก็บตังค์ซื้อรถซื้อรถซื้ออุปกรณ์อะไรประมาณเนี้ย เออคือแบบ มันก็มีแค่นี้จริงๆ แล้วก็ผมว่าภายในอนาคตเกมนี้น่าจะมีการอัปเดตให้ได้เล่นกันบ้างละมั้งผมว่า ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ Steal and Loot เนาะ มันคือ Steal N นะ ตัว N อะ เออ ตัว N N Loot เออ N Loot Steal and Loot ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมที่จริงเนี่ย คือถ้าให้ผมเล่นตั้งเริ่มตั้งแต่ต้นเนี่ยมันก็แป๊บเดียวจริงๆอะนะครับผมประมาณสัก สี่ห้า part ก็จบแล้วนะครับ ถ้าจบคอนเทนต์เรื่องของขโมยของทุกบ้านแล้วก็ทำไฮส์ด้วยเนี่ยก็จบมีแค่นั้นเลย คือเกมมันน่าจะไปไปต่อได้มากกว่านี้เนาะโอเค ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ